สวัสดีครับ อยู่กับร้าน Hippo Audio Outlet นะครับ วันนี้อยู่กับชุดฟินทุกบ้านนะครับ ในราคา หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวพาไปชมครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ชุดนี้นะครับทำดูของกลางแหลมครับ กลางแหลมนี่ครับเป็นของพี่ใหม่นะครับ มีทั้งหมดสองใบ ครับผมครับของพี่ใหม่นะครับ แล้วก็ขยับลงมาครับเป็น power mixer ครับ ครับตัวนี้เป็นรุ่น จี ที สี่สองศูนย์ นะครับ ครับขยับลงมาครับเป็นตู้เบสนะครับสิบสอง นิ้วครับเป็นของ Order หกครับผม ครับผมแล้วก็ ชุดนี้นะครับก็มีสายลำโพงให้ด้วยนะครับสายลำโพงด้วยกับขาตั้งนะครับ ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูวิธีการต่อการใช้งานนะครับผมครับผมเป็นเสียงกลางนะครับ เสียงกลาง ครับก็ต่อลงมาที่ ช่องหนึ่งนะครับเสียงกลางนะครับ แล้วก็เอาสายมาลิงก์กันครับผมวิธีการต่อใช้งานนะครับ อ่าแล้วก็เอาสายครับรูที่สองนะครับ มาเข้าอีกใบหนึ่งนะครับ อันนี้เสร็จแล้วครับเสียงกลาง ครับ sub bass ครับ ก็เข้ามาช่องที่สองครับ ของ power mix นะครับ แล้วก็มาลิงก์กันครับผม อีกเช่นเคย ครับ โอเคครับ แค่นี้ก็เสร็จสรรพนะครับ การต่อใช้งานนะครับ ของชุดฟินทุกบ้านนะครับครับดูการใช้งานนะครับของเจ้าตัว mix power mix นะครับ ไมค์ เอ็ม อี จี ที สี่สองศูนย์ นะครับ ครับมาดูนะครับช่องนี้ก็คือ ไมค์นะครับเป็น balance นะครับอ่า เอ็กซ์ แอล อาร์ ครับแถบลงมาก็เป็น unbalance นะครับ เป็นช่องลายนะครับ ตอนนี้ก็เป็นปุ่ม gain ครับ ปุ่ม gain ขยับลงมาก็เป็นปุ่ม high ครับ อันนี้เป็น mid ครับ low ตอนนี้เป็นปุ่ม aux นะครับ volume aux แล้วก็ตัวนี้เป็นเอฟเฟกครับ แล้วก็ปุ่ม pan อันนี้ก็เป็นปุ่ม mute ครับผม slide fader ครับผม ครับสำหรับเจ้าตัว power mix นี้ก็โอเคครับสำหรับชุดฟินทุกบ้านนะครับ ครับแล้วมาฟังน้ำเสียงกันครับว่าเป็นยังไงครับผม
ช้างมิวสิกชัยภูมิ สำนักงานบ้านคลองดอกตำบลหนองนาแซงอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด สอง สอง ศูนย์ สอง ห้า ฝากติดตามความเคลื่อนไหวทางเพจเฟซบุ๊กรถแห่ชอช้างมิวสิกชัยภูมิหรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ที่ข้างรถแห่
ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ ลูกค้าที่ฟังคลิปนี้นะครับ สนจิตสนใจครับร้าน hippo มีจำหน่ายนะครับ ชุดสำหรับชุดฟินทุกบ้านนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทครับ ถ้าหากท่านใดสนจิตสนใจครับ ติดต่อสอบถามได้ที่ร้าน Hippo Audio Outlet นะครับ หรือว่าจะสั่งทางออนไลน์ก็ได้ หรือหน้าร้านได้ครับ วันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ